ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ความพยายามของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ต้องย้ายถิ่นฐานจากประเทศของตัวเองเข้ามาอยู่ในประเทศไทย พวกเขาต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสังคมใหม่ รวมถึงสถานการณ์โลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง แต่ก็พยายามดำรงไว้ซึ่งความเป็นตัวตนค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเยาวชน เอ วาย เอ็ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชุมชนป่าเป้า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและศรัทธาของชุมชนไทยใหญ่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่า นี่คือวัดของชาวไทยใหญ่วัดแรกในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งโยกย้ายถิ่นฐานมา ที่นี่ยังเป็นจุดแรกที่คนไทยใหญ่ซึ่งเพิ่งเข้ามาสู่ประเทศไทย มาตั้งต้นสืบหาญาติมิตรที่มาอยู่ก่อน รวมทั้งตั้งต้นความหวังและสร้างชีวิตใหม่ที่นี่ เพนปูออ แม่ค้าขายอาหารชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในชุมชนป่าเป้าเล่าว่า คนในชุมชนเป็นไทยใหญ่ ประกอบอาชีพรับจ้าง แม่บ้าน คนล้างจาน หรือคนงานก่อสร้าง บางส่วนประกอบอาชีพค้าขายในชุมชน แม้จะมีรายได้ดีกว่า แต่ก็อยากอยู่ในประเทศของตนเองมากกว่า
ก็อยากกลับอะค่ะ ถึงบ้านเมืองเขาก็จริง แต่อยู่ในความปกครองของของพม่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันการทำมาหากินเนี่ยดี ทางนี้ดีกว่าทางนู้น
วัดแห่งนี้นอกจากจะเป็นศาสนสถานแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติอีกด้วย การเรียนการสอนเป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ และหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นใหม่ยังสามารถรักษาอัตลักษณ์ วัฒนธรรมของตัวเองได้อย่างเข้มแข็ง
คือเราเน้นเกี่ยวกับภาษาไทยใหญ่ซึ่งเป็นภาษา ภาษาถิ่นของเด็กนะคะนอกจากภาษาที่เด็กจะได้เรียนแล้วเนี่ยก็ยังเรียนศิลปะวัฒนธรรมคือเด็กที่นี่ทุกคนเนี่ยนะคะจะต้องมีการแสดงออกทางศิลปะได้เช่นเด็กผู้หญิงนี่ก็สามารถฟ้อนรำภาษาไทยใหญ่ได้แล้วก็เด็กผู้ชายก็อาจจะสามารถตีกลองอะไรอย่างนี้ได้ฟ้อนนกได้ค่ะ
เมื่อก่อนไอ้พวกวัฒนธรรมตัวเองนี่หนูก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจอย่างนี้ค่ะแต่พอมาได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ลองทำได้ลองเข้าร่วมกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยใหญ่อย่างเงี้ยค่ะส่วนหนังสือไทยก็เมื่อก่อนจากที่อ่านไม่ออกเลยก็ <laughs> ตอนนี้ก็พอได้ค่ะ เรื่องอาเซียนนี้นะคะหนูก็ถ้าถึงหนูก็อยากให้มันมาถึงเร็วๆค่ะเพราะว่าได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ไปไหนมาไหนสะดวกอย่างนี้ค่ะก็คือตอนนี้อย่างหนูเนี่ยในบัตรของพม่าก็ไม่มีถ้าหนูจะกลับไปทางพม่าเขาก็ไม่ให้กลับเนี้ยค่ะเขาเปิดอาเซียนอย่างที่ว่าก็ดีค่ะอยากให้มันมาถึงไวๆอย่างนี้
การรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ย่อมนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศสมาชิกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญคือคนในชุมชนจะสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลง แต่ยังสามารถดำรงความเป็นตัวตนของตนเองไว้ได้หรือไม่ เช่นที่ชุมชนไทยใหญ่ในประเทศไทยกำลังพยายามอยู่ นักข่าวพลเมืองเยาวชน เอ วาย เอ็ม จังหวัดเชียงใหม่ รายงาน